สวัสดีครับพี่น้อง รีวิวชีวิตติดดินครับผม สำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ พามายามเบ็ดครับ ฝนตกแน่ ครึ้มมาละ อุบลราชธานีเฮาครับ ไปครับ สิหมานบ่หมาน สิได้พอติดหม้อติดไห ก็ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ว่าเขาเจ้ามาใส่เบ็ดเหยื่อฮวกมา นอนอยู่นี่ครับ ก็บ่เป็นหยัง ใส่เบ็ดแซมผมอีกได้พี่น้อง <laughs> 1-1 ครับ สู้กัน บ่เป็นหยังครับผม เหลือส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่หมานครับ สำหรับบ่าวทองหาอยู่หากินครับผม ไปครับ พระตังโป่งเลยพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันครับ เห็นหมู่ๆอยู่หลังหนึ่งครับ เขาเจ้ามาใส่เหยื่อฮวกเมื่อคืนนี้ว่าซั่น เดินเป็นคาราบานเลย ผม <laughs> บ่ได้ลงมา แต่ว่าเบ็ดผมก็เสื่องตาเขาเจ้าอยู่ พุ้นครับ เขาเจ้าไล่ๆกันขึ้นเมือแล้วครับ เบ็ดผมก็เสื่องตาเขาเจ้าอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ หลังนี่ เป็นสีจมๆอยู่พี่น้อง สิอยู่บ่อยู่ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ว่ามันอยู่ในป่าผักเกษตรเนาะ ผมใส่ นี่ครับ อยู่บ่ พี่น้องลุ้นนำกันครับ สิอยู่บ่อยู่ครับ เบ็ดคือนิ่งแท้พี่น้อง เบิ่งพี่น้องนี่ ผมหมุนเข้ามาใส่ครับนี่ นี่ครับ ผมหมุนเข้ามาใส่ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง แต่ว่าเบ็ดบ่ติง โอ้ บ่อยู่เอิกแบบนี้ อู้ อู้ อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ ปลาหยังขนาดนะครับ ปลาค่อ ค่อยๆ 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 หลังจากบ่ได้ซูนกันดนพี่น้อง รุ่นนี้ เป็นมาดน เออ มาตรฐาน มาตรฐาน มาตรฐานอีกแล้วพี่น้อง มาตรฐาน มาตรฐาน พี่ มาตรฐานครับ มาตรฐาน พี่ พี่ ตัวเดียวนี่ละ คือ นี่ครับ ท้องปลาค่อใหญ่ <laughs> นี่ครับ หมาน หมาน หมานพี่น้อง หมาน เขาเจ้าใส่เหยื่อฮวกกัน เบ็ดหมู่นี้ผมใส่เสื่องใส่แง่เข้ามาพี่น้อง คันบ่ซั่นคือสิบ่เห็นปลา ครับ ครับ เขาเจ้ายามข้างในพุ่น โอ้ย มันหมาน มันหมาน ใส่นี่ เต็มคำปูรู พี่ พี่น้อง พี่ พี่ งามบ่พี่น้อง ท้องปลาค่อใหญ่ พี่ครับ ครับ ท้องปูใหญ่ เต็มคำปูดูครับ เฮ้ย เอาพี่น้อง ใส่ถุงใส่แยงก่อนเฮา จั่งว่ากัน ทางนี้มันหลุดได้เทื่อเด้อพี่น้อง ตรงป่าผักเกษตรนี่ เบ็ดอาจสิล้าแน่ล่ะ หนักตึงเลยพี่น้องเอ้ย โอเค เบ็ดยังใส่ได้อยู่ อ่ะ เหยียบไปสักก่อน เหยียบไปสักก่อนครับพี่น้อง ไป ไปพี่น้อง รอเสียบเหยื่อก่อน หมานแล้วตัวหนึ่งครับ แต้มหนึ่ง เช้านี้ฝนตก เหยื่อปูเฮาทำงานนะครับ หลังหนึ่ง ร้อนบ่ โอ้ย ร้อนอีหลีพี่น้อง ผมเสียบเหยื่อก่อน เฝ้าปลาให้ผมหน่อยเด้อนี่ ปลาผมวางอยู่นี่ ตัวสีงามแน่ใส่ น้ำ น้ำ ไปพี่น้อง รอเสียบเหยื่อก่อนครับ หลังนี่หมู่อีกแล้วพี่น้อง หลังไกลๆ หน้าท่อนี่ครับ หาไปเบิ่งครับ คือ อุ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งนั่นครับ เบ็ดติง เบ็ดติงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อน ใจเย็น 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 เบ็ดยาวปานนี้ปลาบ่เคยลากพี่น้อง เอาคนลากไป นี่ นี่ แต้มสอง เบ็ดยาวปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาบ่เคยลากหรอกครับ มีแต่คนลากไป ผมใส่เสื่อมไว้ตัวพี่น้อง เขาเจ้ายามเหยื่อหวกอยู่พุ่น ผมใส่เสื่อมไว้ เบ็ดยาวปานนี้ ปลามันบ่เคยลากไปหรอก พี่ พี่ครับ เต็มกำ เต็มกำปูรูพี่น้อง พี่ สองแต้ม รุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง ปลาหนองปลาบึงธรรมชาติเนาะ เหยื่อปู ใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ เข้าถุงยางคือการปลอดภัย อู้ เบ็ดล่าแล้วพี่น้อง เบ็ดล่าแล้วครับ เบ็ดล่าแล้ว สำหรับเสาร์นี้ครับ เหลือไม้หน้าท่อสองหลัง พี่ อย่าไปอีกก่อนพี่น้อง ไปจอดใส่เหยื่อหวกอ้อมหนองเลย ใส่กลัวหมดเบ็ดผม ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก่อนเลย เขาเจ้ากู้ออกตะเลิดพี่น้อง ไฟทั้งบนปลาผือ ปลาบัว ผมบ่ได้จักโต บ่เป็นหยังเนาะ บ่ว่ากัน เหลือเขาเจ้ากะ เฮาจั่งเอา บ่ต้องอย่าลักหักเบ็ดผม เดี๋ยวเบ็ดผมไป อย่าถอดเบ็ดผมลงน้ำก็พอพี่น้อง มันเบายาก มันคนหากินพี่น้อง สองตัวนี่โลกว่าแล้วครับ หนักตึงพี่น้องเอ้ย บักใหญ่ กำบ่หุ้มไปพี่น้อง มื้อนี้ไม้หน้าท่อเฮาจมอีกแล้วครับ สิอยู่บ่อยู่ก็อีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง เหยื่อปูเฮาจมอีกแล้วพี่น้อง อยู่บ่อยู่เท่านั้นล่ะครับ หลังนี้หล่อน โอ้ หลังนี้ค่ำวานหลุด เช้าก่อนได้นี่พี่น้อง จมอีกสิบเลยครับ คือนิ่งเถอะละพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปซูมเบ็ดให้เบิ่งก่อน ปักไว้มุมเดิมครับ อยู่บ่อยู่อีกอย่างหนึ่ง โอ้ย บ่อยู่ บ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่ เช้านี้บ่อยู่ เบ็ดก็ยังใหม่อยู่นะ หลุดครับพี่น้อง หลุด ไม้หน้าท่อเฮาเช้านี่ หลุดก็บ่เป็นหยังครับ หลุดก็ใส่เหยื่อสิใบใหม่ เดี๋ยวผมสิกู้เบ็ดออกอยู่มื้อนี้จักสองสามหลัง หลุดก็ใส่ใหม่ เดี๋ยวผมขอเสียบเหยื่อแต่งเบ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิได้สองแต้มนี่แหละครับมื้อนี้ สองแต้มก็เสียวได้ สองแต้มก็ถือว่าโอเคแฮง เอาพี่น้อง เสียบไปใหม่ก่อนครับ โดดครับ เช้านี้ไม้หน้าท่อเฮา นี่แหละครับ ความหมานก็บ่เท่าใดดอกพี่น้อง การใส่เบ็ดความหมานบ่เท่าใดเด้ครับ แต่ว่าความสังเกตครับพี่น้อง สังเกตเรื่องปลา สังเกตเรื่องปลาครับ เรื่องปลาเที่ยว เรื่องปลาเที่ยวปลาขึ้น ว่าปลามันอยู่ส่วนไหนแน่ นี่พี่น้องนี่ นี่ ใส่เหยื่อก่อน ดูดครับ ว่าน ดูด ไม้นี่ อันนี้ก็ซีเมนต์สวบบ่ถืกแล้วครับ แต่ว่ามันหันหมูจุกกู ไปพี่น้อง ตอนนี้ไปหาแต่งเบ็ดกัน เดี๋ยวพาพี่พาน้อง เอ้ย น้องสรุปยอด พูดพี่น้อง เขาเจ้าใส่เหยื่อฮวกอ้อมหนองเลยครับ ไป เช้านี้ ฝนมาอีกเลยพี่น้อง ผมยามเบ็ดตากฝนเลยพี่น้อง มื้อหั้น เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ไป ไปครับ เฝ้าปลาไปผมแม่เด้อ ผมรอแต่งเหยื่อแต่งเบ็ดใหม่ก่อน นี่ครับ ผลงานเฮา นี่ครับ ฝ่ายทางนี้ เขาเจ้าใส่เบ็ดเหยื่อหวกแซมเบ็ดผม เดี๋ยวผมรอแต่งเหยื่อใหม่ก่อนครับ หมายนี่บ่ได้จักโตเลยพี่น้อง ครับ เบิ่งใบผมนะครับผม ครับผม สวัสดีพี่น้องอีกครั้งครับ มาสรุปแต้มกันสิขึ้นเมือแล้วครับ หาเมือแม่ขังก่อน สองแต้มครับ พี่น้องเฝ้าให้ผมอยู่บังหัน ผมเอาปักไปนี่ สองแต้มครับ กำบ่หุ่มผมเด้พี่น้อง พี่ครับ โลกว่าละไป คันบ่ว่าหนักกว่านั้นครับ พี่ครับ ตำราใหญ่เฮา พี่น้องมึงเอาแขนผมครับ กับปลา <laughs> เบิ่งส่วงยาวของศอกครับ ยาวส่ำศอกผม นี่แหละครับ การหาอยู่หากินไว้ แต่หากินในเชิงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้มีอยู่มีกินตลอดครับ นี่ครับ เชิงอนุรักษ์ ตัวไหนเฮาก็จั่งเอาครับ พี่น้องเฝ้าให้ผมอยู่ตัวครับ บางหันผมเอา <laughs> ขังไว้นี่ นี่นะครับ การหาอยู่หากินของเฮา สองแต้ม โอ้ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ บ่ได้ขี้หายเนาะครับเนาะ แต่สองแต้มนี่ก็ใส่เสื่องอยู่ในป่าไม้พุ้นเด้พี่น้อง <laughs> อยู่ทางนอกคือสิบ่ได้ดอก แปน แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่เบ็ดบ่เสียครับ พี่น้อง เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเช้านี้ครับ โอ้ หมาเห่าแล้วพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็ลาพี่ลาน้องไปกับเสียงหมาเห่าเนาะพี่น้องเนาะ กับรีวิวชีวิตติดดินครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจเข้ามากดไลค์นำแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ไปครับ เอาปลาขึ้นมาขังให้แม่ต้มแม่แกงก่อน นี่รุ่นนี้ แม่ลาวคือสิบ่ป่นดอกครับ ไปครับ มาลุ้นนำกันรอบบ่าย